แค่ไม่ถ่ายเอาไหม เอาไหม
甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜，还是我在在春风里，在在春风里，在哪里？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 天光明，你的笑我心永不息，我一起笑不息。爱
กระพริบตาแล้วก็พลาดสายตานะครับผมบอกเลยว่าเพราะแล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับผมงั้นเราไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับวงที่สี่ครับกับการประกวดวงดนตรีรุ่นประถมศึกษา เอฟ ซี ทุกคนจ๋าส่งเสียงให้กับจอดไฟเขียว
How can you see into my eyes like a window, leading you down into my cause will become so numb with our soul? My spirit sleeping somewhere home until you find it and lead it back home. Wake me up, wake me up inside, wake me up inside. Call my name and save me from the dark. Wake me up, please my blown to I can't wake up before Save me from the nothing I become.
ไหนโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ขอเสียงหน่อยวงจัดไฟเขียว อย่าโกรธกันเลย อย่าโทษให้ฉันจะทำผิดไป อย่าโทษฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่าง ช่วยบอกได้ไหม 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 แต่อย่ามาจี้ใจมันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเป็นเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหม ฉันว่าถ้าเธอแต่ว่าจี้จ้าฉันก็ต้องไป คืออย่ามาจี้ใจมันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเป็นเป็นจ้าเธอจะดีกว่าไหม ฉันว่าถ้าเธอแต่ว่าจี้จ้าฉันก็ต้องไป ช่วยบอกได้ไหม แต่อย่ามาจี้ใจมันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเป็นเป็นจ้าเธอจะดีกว่าไหม ฉันว่าถ้าเธอแต่ว่าจี้จ้าฉันก็ต้องไป แต่อย่ามาจี้ใจมันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็ก